สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้นะคะหมอน้องก็จะมาทำ Love Random EP 2 นะคะ ให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ช่วยกัน กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่าเวลาที่หมอน้องอัพคลิปมันก็จะแบบว่ากระเด้งขึ้นมานะคะ การดู Love Random เนี่ยมันจะเป็นการดูที่ไม่เหมือนกับ Pick a Deck นะ เพราะว่ามันจะ ไม่ได้ให้คุณมาเลือกนะคะ หมอน้องก็จะเปิดไพ่ไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าพลังงานมันตรงกับคุณเนี่ย ก็แปลว่ามันเป็นของคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดเข้ามาดูแล้วหมอน้องพูดแล้วมันไม่ตรงกับคุณน่ะ ก็แปลว่า มันไม่จูนกันเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ มาดูพลังงานก่อนนะ ว่าพลังงานในวันนี้จะออกมาเป็นยังไง พลังงานคุณกับเขา นี่หมอน้องจะใช้ไพ่สองกองนะคะ คือไพ่มันชอบออกมาซ้ำอ่ะหมอน้องเลยต้องใช้สองกอง บางทีเราสับไม่ค่อยโอเคนะสี่เหรียญ สี่เหรียญ ขออนุญาตนะคะ สี่เหรียญแปดเหรียญ ห้าไม้เท้า แล้วก็ The Empress สองไม้เท้า The Hierophant เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะ พลังงานออกมาในลักษณะเหมือนกับว่า มันมีการทะเลาะอะไรกันบางอย่างอะระหว่างคุณกับเขา หรือทัศนคติไม่ตรงกันก็ได้นะคะ มีการเถียงกันอะไรประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์นี้มัน คุณกับเขาน่าจะเหมือนมีอะไรที่มันขัดขัดกันอะนะ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ เหมือนกับว่าดูชิลๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีการลงทุนมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่า มันไม่ไปไหนก็ได้นะ มันอยู่กับที่อะนะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะอาจจะไม่กล้าที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ บางท่านคุณอาจจะเป็นคุณแม่แล้วก็ได้นะหรือเป็นภรรยาแล้วก็ได้ คือหมายถึงอาจจะผ่านการแต่งงานมา หรืออาจจะมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงใจดีคนหนึ่งที่มีฐานะก็ได้นะคะ ประมาณนั้นนะ ดูเป็นคุณนายคุณหนูอะไรประมาณเนี้ยนะ มีการรอคอยอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่า มันมีอุปสรรคอะตรงที่ มันมีคนหนึ่งที่อีโก้มากอะอีโก้มากแล้วก็ เอาแต่ใจตัวเองต้องการเอาชนะนะคะ เขาน่าจะ เหมือนกับอยากสบายคนคนนี้นะ เขาจริงๆเขาก็อยากจะมีครอบครัวแต่ว่า เขาต้องการความ perfect อะนะในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดจะมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือชัดเจนอะนะ ทุกอย่างมันจะต้อง perfect อะหรือเขาจะต้องพร้อมก่อนนะคะไม่ว่าจะด้านการเงินหรือด้านความรู้สึกนะ เขาก็อยากที่จะมี commitment เหมือนกันนะมันมีไพ่ของ The Hierophant ขึ้นมาแต่ว่ามันก็อาจจะช้านิดนึงสำหรับเขานะเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นคนเลือกมากมีพิถีพิถันในการเลือกเฟ้นอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าก็ อยากที่จะให้โอกาสนั่นแหละนะคะมองหาโอกาสหรืออยากที่จะให้โอกาสก็คืออยากที่จะมี commitment นะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่เอาใครเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเนี่ย เขาจะต้องได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะ คนคนนี้นะอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภ หรือว่าอาจจะเป็น กุมเมถุนตุลก็ได้นะคะ มาดูพลังงานเพิ่ม น้องจะเปิดแค่3แถวนะตัวเองนะ Two of Pentacles นะ พลังงานเป็นไปในลักษณะแบบไปไปมามานะหรือก่อนหน้านี้พอเกิดการขัดแย้งอะไรขึ้นมาคนคนนี้ก็อาจจะเหมือนกับ หายหน้าไปจากคุณก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ move on ไปไหนแล้วก็มีการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนกับว่าอยากที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ก็ได้นะ เขาเหมือนกับอยากที่จะ สู้อีกสักครั้งหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการลงทุนไปแล้วมันไม่ work ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้มันมีการที่จะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาพิสูจน์ความรักหรือพิสูจน์รักแท้อะไรก็ได้นะคะKnight of Pentacles นะแต่ว่าการพิสูจน์ของเขาก็น่าจะเป็นไปในลักษณะเหมือนกับว่า เรื่อยๆอะนะคะตามสไตล์เขาอะไรประมาณเนี้ยนะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีฐานะการเงินดีเหมือนกันนะ แล้วก็คิดอะไรเป็นเรื่องของเงินทองไปหมดเลยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะมันก็เป็นในลักษณะเหมือนกับ <laughs> ยังไงอะ ชักช้าชักช้ายืดยาดอะไรประมาณนี้นะคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะคนคนนี้นะคะ เป็นคนนิ่งๆเฉยๆนะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ดื้อเงียบนะตัวเองนะพลังงานอาจจะสลับกันระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ เนี่ยนิ่งๆเงียบๆเฉยๆแต่จริงๆแล้วโคตรดื้อเลยอะประมาณเนี้ยนะเอาแต่ใจตัวเองนะ พฤษภกันมังกรพลังงานของพฤษภกันมังกรนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูความรู้สึกของเขาเลยนะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูบทสรุป ความรู้สึกของเขาตอนนี้ เขารู้สึกยังไงอะนะแล้วทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเราอะ สามดาบ <laughs> สามดาบ แปดถ้วย อันนี้ความรู้สึกของเขานะหนึ่งไม้เท้า แล้วก็ ห้าไม้เท้า ความรู้สึกตอนนี้เหรอ ความรู้สึกตอนนี้มันสับสนไปหมดเลยนะคะ เขาน่าจะมีความเสียความรู้สึกอะไรกับเรานะหรือไม่ก็เจ็บปวดรวดร้าวอกหักอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมี สภาวะของ รักสามเศร้าก็ได้นะนะอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะแต่ว่าเขาเจ็บอะเขาเจ็บนะแล้วก็เหมือนกับก็เดินหันหลังให้เราไปทั้งที่ก็ไม่ได้อยากจะไปเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าหันหลังไปแล้วก็ไปไม่รอดไงตัวเองก็เหมือนกับ อยากที่จะ try อีกครั้งหนึ่งพยายามอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้หรือว่าอยากที่จะให้เราให้โอกาสเขานะหรือ อยากจะ ให้โอกาสเราก็ได้นะคะแต่ตัวของเขาเองก็ยังมีความสับสนอยู่มากอะนะ ห้าดาบอันเนี้ยนะบางทีก็ทะเลาะกับตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แล้วบางครั้งก็อยากที่จะทะเลาะกับเราด้วยเหมือนกับอยากกลับมาทะเลาะกับเราอะ <laughs> หลังจากที่เดินหายไปจากเราแล้วประมาณนี้นะแต่จริงๆไปไม่รอดหรอกนะคะคนคนนี้นะเหมือนก็ยังอยากที่จะมา ต่อกรกับเราอยู่อะ เนี่ยมีไพ่ห้าดาบอะอยากกลับมาทะเลาะกับตัวเองนะ มาดู ความรู้สึกของเขาอีก เด็กถือดาบ เนี่ย เมื่อกี้คนละไพ่คนละชุดกันนะคะอันนี้เหมือนน้องเปลี่ยนไพ่เนี่ย เขาก็ยังเป็นแบบคนที่ดื้ออะดื้อเอาแต่ใจตัวเองอะนะ บอกน้องว่าไพ่มาตะเกียบมันไม่ใช่พลังงานคุณมันน่าจะเป็นพลังงานเขาแล้วล่ะ นะ ความรู้สึกของเขาก็คือ อยากเอาชนะอยู่อะไรประมาณเนี้ยฉันจะต้องดีที่สุดฉันจะต้อง ฉันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เขาเหมือนเขาวางแผนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะความรู้สึกของเขาเขาอยากที่จะทำอะไรให้เราเหมือนกันอยากจะทำให้มันดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขารู้สึกดีกับคุณนั่นแหละนะ เขาน่าจะคิดว่าเราเป็นคนที่ ถูกใจเขามากที่สุดแล้วอะไม่น่าจะมีใครที่เหมือนเราแล้วนะ เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่ดูโปรไฟล์ดี ดูเป็นคนที่ ใจดีหรือว่าเป็นคนที่เหมือนกับเปล่งประกายมีออร่าอะไรประมาณนี้มันเขาอยู่ใกล้ๆแล้วเขารู้สึกโอเคมีความสุขอะไรเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ เขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะลงทุนในความสัมพันธ์นี้หรอกนะ เพราะว่ามันเหมือนกับนี่ไงยังเป็นเด็กถือดาบอยู่อะเหมือนประมาณว่า ยังมีอีโก้อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับยังชั่งใจอยู่หรือว่ายังไม่มีการแบบ take action อะไรทั้งนั้นนะคืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะคนคนนี้นะอาจจะเป็นกุมเมถุนตุลก็ได้นะคะอ่ะ5ถ้วย เมื่อกี้มี3ดาบมันมี5ถ้วยอีก Knight of Cups Queen of Wands พลังงานแบบเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะตัวเอง <laughs> Knight of Swords หมอน้องมองว่า ในท้ายที่สุดแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเริ่มแบบ รู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเขาจะต้องเสียคุณไปแล้วล่ะเนี่ยนะเพราะมันเหมือนกับเนี่ย5ถ้วยอะคือถ้วยมันล้มไปแล้ว2ถ้วยอะเขาอาจจะ ทำหมางเมินกับคุณหรือว่าเขายังไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยแล้วมันก็เหมือนเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันใกล้ที่จะ จบลงนะ เขาจะทำอะไรให้เราเสียใจหรือว่า เขาทำอะไรที่เราต้องการนะไม่ได้คือเขาชัดเจนกับเราไม่ได้นั่นแหละนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากเหตุผลที่ว่า ยังมีมือที่3อยู่หรืออะไรเงี้ยเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะอ่ะ แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่หมอน้องมองว่าคนคนนี้ก็จริงใจกับคุณนะคะเขาจริงใจกับคุณแล้วก็ น่าจะรักคุณนั่นแหละนะยังมี passion ยังมีความรู้สึกว่า เขายังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะบางทีเขาก็มาแอบส่องแอบดูอะไรเราเหมือนกันนะแล้วก็หมอน้องมองว่าในท้ายที่สุดแล้วนะ เขาก็อยากที่จะทำให้ทุกอย่างมันเป็นจริงขึ้นมานะคะหรือต้องการที่จะ fight ต้องการที่จะสู้กับความสัมพันธ์นี้นะ ก็คือต้องการที่จะ continue ในความสัมพันธ์นะนะให้มันดำเนินต่อไปนะคะความสัมพันธ์เนี้ยนะ ก็มองว่าความรู้สึกของเขาเขายังมีความรักอยู่ตรงนี้ยังมีความรักความจริงใจให้กับคุณนะถึงแม้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกซึ่งกันและกันไป ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้นะแต่ในท้ายที่สุดแล้วอะหมอน้องว่า เขาก็ยังอยากที่จะเอามันกลับมาเอาวันเวลาหรือว่าเอาสิ่งดีๆเหล่านั้นนะกลับมานะเขายังมี passion กับคุณอยู่นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นมีนกรกฎพิจิกหรือว่าเมษสิงห์ธนูก็ได้แล้วก็มีกุมเมถุนตุลด้วยนะก็คือมีครบทุกธาตุเลยนะคะอ่ะ ยกเว้น ธาตุที่ไม่มีก็น่าจะเป็นพวกธาตุดินอะไรอย่างนี้นะแต่เมื่อกี้ธาตุดินมีไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปเลย บทสรุปแล้วความสัมพันธ์อันเนี้ย เอามาน้องเปลี่ยนไพ่ดีกว่า <laughs> ความสัมพันธ์นี้แล้วมันจะเป็นยังไงคุณกับเขา มันจะชัดเจนไหมนะคะอ่ะ ในท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันจะชัดเจนไหม The Lovers Two of Cups สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่ Temperance อ่ะเดี๋ยวขออีกแถวหนึ่งนะคะ เจ็ดถ้วย The Magician แปดถ้วย <laughs> แล้วก็ไพ่อันนี้น่าจะเป็นไพ่ The High Priestess นะ จะชัดเจนไหม <laughs> จริงๆหมอน้องมองว่านะ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยนะ ก็มองว่า มันอาจจะเป็นความรักที่เราต่างคน ก็รู้สึกรักอะ่ะเรารู้กันอยู่สองคนว่าเราเป็นคู่กันนะคะ มันมีทั้ง The Lovers แล้วก็ไพ่สองถ้วยนะคะ เหมือนอะไรอะไม่ <laughs> ต้องไป ให้คนอื่นรู้หรอกนะแค่มีเราสองคน เป็นสักขีพยานอะไรก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะ หมอน้องมองว่าใครคนใดคนหนึ่งยังมีทางเลือกอยู่หรือยังมีรักทางเลือกอยู่นะ ก็เลยเหมือนกับ ไม่รู้จะเลือกใครก็มีการปิดกั้นตัวเองนะคะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะตัวเองนะ แต่ถามว่า อ่ะอันนี้ไม่ใช่ The Temperance อันนี้คือ Knight ถือถ้วยแต่ถามว่าก็รักไหมก็รักนะรักแต่ว่าอาจจะ รู้สึกไม่ปลอดภัยหรือยังรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่านะคะเนื่องจากว่ามันเขายังมีตัวเลือกอีกมากมายเข้ามานะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากที่จะเสียเราไปด้วยอ่ะมันก็เลยต้องเหมือนกับทำตัวแบบเนี้ยทำตัวให้มันอยู่เหมือนกับว่า ทำตัวเป็นคนรักของคุณด้วยนะแล้วก็เหมือนกับว่ายังคงที่จะรักษา อะไรอ่ะ สถานะของตัวเองที่ว่าตัวเองยังไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้นะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็รักคุณแต่อาจจะไม่ได้บอกคุณก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นไพ่ The Magician เขาก็อาจจะเหมือนกับปกปิดเอาไว้ก็ได้ปิดบังเอาไว้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับยังเป็น ความลับอยู่นะคะหรือยังมันยังไม่ชัดเจนนั่นแหละนะเป็น The High Priestess ขึ้นมานะ มันก็ประมาณนี้นะคะ มันก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่า มีคนใดคนหนึ่ง มีรักทางเลือกอะเนี่ยมันมี The Lovers แล้วก็มีเจ็ดถ้วยขึ้นมานะ แต่ถามว่า เขาก็เก็บเราเอาไว้ในใจนะคะเขาเก็บเราเอาไว้ใน ส่วนลึกของเขานั่นแหละนะคะ แต่ว่าการกระทำของเขาอ่ะหมอน้องก็มองว่าการกระทำของเขาก็ เหมือนกับว่าเขาเป็นคนรักของเราอ่ะนะ หรือว่าเราเองอ่ะก็ กระทำอะไรทุกอย่างอ่ะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนรักของเรานะเพียงแต่ว่า เราก็ไม่ได้ไปบอกใครหรอกว่าคนสองคนเนี้ยเป็นคนรักกันนะคะ เพราะมีอีกคนนึงยังไม่พร้อมมันเองนะคะยังไม่พร้อมหรือว่ามัน ยังมีรักทางอื่นเข้ามานะนะหมอน้องก็ไม่รู้ว่าเขาไปมีความสัมพันธ์อะไรกันหรือยังนะ ก็บางคนก็เหมือนกับยังไม่พอนะเขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่พร้อม <laughs> เขาเรียกว่ายังไม่พอใจมากกว่าในความสัมพันธ์เนาะค่ะ เดี๋ยวมาดู แต่คือจริงๆก็ไม่รู้ตัวเองหรอกว่าจริงๆอ่ะเขาเหมือนตกหลุมรักเราเข้าไปแล้วอ่ะเนาะมันมีสองถ้วยอ่ะ มีพลังงานชาวราศีเมถุนนะคะแล้วก็ มีนกรกฎพิจิก มีนกรกฎพิจิกแรงนะ ค่อนไปในทาง ชาวธาตุน้ำอันนี้ก็เป็นราศีมีนเหมือนกันนะ The High Priestess หรือคนวันจันทร์ เอามาดูไพ่ Oracle Religious Factor คุณกับเขาอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันทางด้านศาสนาอะไรก็ได้นะคะมันมีอิทธิพลต่อความรักนะ มองว่าก็ไม่ใช่เรื่องศาสนาอย่างเดียวก็ได้อาจจะเป็นเรื่องอื่นในกรณีถ้าเกิดว่าเราเป็นศาสนาเดียวกันนะคะPassion เราต่างคนต่างมี passion ให้กันน่ะนะ มันเหมือนกับอะไรไม่รู้ที่มันดึงดูดคุณกับเขาเข้ามาหากันนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยเป็น ความสัมพันธ์จากอดีตชาติกลับมาก็ได้นะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะมันเหมือนมีอะไรมาเตือนเราอะหรือมันมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่า มันไม่ใช่ง่ายๆเลยความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอะไรแอบซ่อนอยู่นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่มาเตือนเรานะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอันนี้กันอันนี้มาน้องทำมาใหม่นะคะเป็น ข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ขออนุญาตเปิดทั้งหมด6ข้อความ อุ้ย <laughs> ขออภัยค่ะมันติดมา2อัน Hug me kiss me กอดฉันสิจูบฉันสิ2 You make me feel good about myself คุณทำให้ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง I want you to understand me ฉันต้องการให้เธอเข้าใจฉัน You are my inspiration คุณคือแรงบันดาลใจของฉัน แล้วก็นี่แหละ No one matters but you ไม่มีใครสำคัญนอกจากคุณนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย Maybe I was designed to be alone บางทีฉันอาจจะถูกออกแบบมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ โอ้ <laughs> จะอยู่คนเดียวทำไมล่ะ <laughs> นะคะ ก็มีตัวเลือกเยอะไม่ใช่เหรอ จะมาอยู่คนเดียวทำไมอาจมันเหมือนกับลำบากใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ <laughs> อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนใดคนหนึ่งอ่ะไม่คุณก็เขาอ่ะที่แบบมีเสน่ห์มาก มีคนเข้าหาเยอะนะคะ มันก็เลยลำบากใจไงตัวเองเนาะ ความสวยก็เป็นพิษได้เหมือนกัน <laughs> ความสวยความหล่อก็เป็นพิษได้เหมือนกันเนาะ เป็นยาพิษเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับ Love Random ในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอน้องนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เข้ามาทาง LINE แอดนะคะ ที่หมอน้องให้ไว้ด้านล่างนะคะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ก็ take care กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ